สวัสดีครับพี่น้องครับ พ่อโจมาฮอดหลังห้านแล้วครับตอนนี้
ข้าวได้เลยกันยังข้าวกลับไปไม่ได้เลี้ยวอยู่
เห็นแต่ออกมาไว้นี่ลงคลิป
คิดฮอดลูกแล้วคิดฮอดลูกแล้ว
เรียนโตเรียน
นั่นยกนี่
ไม่ได้เลี้ยวได้ดิ
เห็นปะพ่อโจยกโซฟาเองขับรถเองเนี่ยมือเนี่ย
เห็น ตอนแรกตอนแรกไปดูป้าดเพิ่นก็ยกเพิ่นก็ยกพานยกออกไงงามเดี๋ยวว่าเลื่อนไปเลื่อนมาเอ้าเริ่มเป็นกรรมกรแล้ว
บรรยากาศบ่อยู่คิดว่าบรรยากาศเนี่ยวะ คิดว่าบรรยากาศนี่
อ่า
ตะกี้แต่บรรยากาศอยู่แล้วที่ส่วนเราเด้แต่ว่ากับว่านี่คือทีมงานมันออกงาน
อ่า
เออก็เลยซอยกันครับทีมของไทยที่ของไทยเขาเจ้าก็
สุดยอดเนาะ
งานเขาเจ้ากับพ่อเขาเจ้าบ่นี่ เออ
สุดยอด เฮ็ดเองกับมือกับมั่นใจดิ
ดูตัวเฮา ลุย ไปวะดิ
คิดฮอดอุ๋งอิงกับท้ายคลิปอ้อมเต้นเอาอยู่นี่แหละคิดฮอดอุ๋งอิงเด้ โอ้ยได้ยินเสียงแล้วปะเนี่ยคิดฮอดอุ๋งอิงเด้ ว่าเป็นจังไดเดี๋ยวเนี่ย คิดฮอดตัวเนาะ คิดฮอดอุ๋งอิงเด้ บ่แม่นจังไดก็คิดฮอดอีหลีนตัว
พ่อพี่นอนหนูอยู่ว่าจ้า
<laughs> สวัสดีครับพระเอกฮอดดีทวีศักดิ์เออเฮ็ดหยังไลฟ์สดอยู่บ่นั่น
บ่ครับลงแล้ว
อืม มื้ออื่น
มือเท่าพ่อกันบวงสรวงตัว
ครับ
ครับบวงสรวง
ป๊าดสุดยอดอีหลี
ยังเป็นไผเป็นไผมือ
คนลุกตั้ง ตั้งแต่เพิ่นตั้งสิ่งตั้งของขึ้น
ผมเห็นบันบอดโพดอยู่
ไงก็ไหวครูปิดวงปิดเปิดฤดูกาลเขาอีก
อันนี้มันถือว่าเป็นเป็นงานใหญ่ไหมครับถือว่าเป็นงานใหญ่
เมียนเมียนเมียน
ก็สมมาพระคนเหรอครับ
คักเติบอยู่สร้างอีกสองเสียกพุ่นเด้
ร่างกาย สร้างกับพี่เดี๋ยวครับ
มีครับ อื่น เอาไก่ไล่สดให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่แปดเก้าโมงเช้าพี่ละเป็นต้นไป
เขามีไลฟ์สดพร้อมนะครับ
ไล่สด บ่าวผู้ไทย
เราพูดได้
ทั้ง YouTube ทั้ง ทั้ง Facebook
ช่อง ช่องย่อยอีกเนาะบัดนี้ช่องย่อย
เมียนเมียนเขาก็เก็บคลิปสวัสดีครับ
น้อยๆแน่ๆ
เบิ่งแล้วพิธีแล้วไปตาม
ในการอยู่ครับยิ่งไง
ได้การอยู่ได้ยี่ได้บวชทั้งสองอ่ะล่ะเบิ่งแล้ว ครับสองท่านนี้เพิ่นว่าได้ร้อยจักล้านก็
สองร้อยห้าสิบล้าน
สองร้อยห้าสิบล้าน
ผมมามัน
เพิ่นที่บวชเลย
ได้บวชอยู่แล้วล่ะผมเบิ่งแล้ว
ครับ
จังได๋ก็ฮอดริมเดี๋ยวหน้า
เพราะว่าโอ้ยิ่งใหญ่อีหลีเอาทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นเยอะครับ เอฟ ซี แฟนครับ
แอนครับ
ครับ แฟนเพลง ขอหมอลำหมอนี่แหละอีกไปสนับสนุน
พี่น้องเฮานี่ล่ะ
ครับ ลงหนังลงละครน้ำกัน
เขาเจ้าว่าผู้เฒ่าสิได้เข้าโรงหนังกับบัดนี้ล่ะ
เมียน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  ถอดเรื่องกันจะจังค่อยสปอยให้เพิ่นสปอยแต่ว่ารู้ๆจากว่าคันฮอด
แม่นครับ
ฉากอุ๋งอิงล่ะ
นี่ละ
น้ำตาพังยาวรถ
นะ
เออบ่ต้องห่วง
ครับแล้วก็เกี่ยวกับ
การันตีเลย
วงการหมอลำเฮานี่แหละครับเกี่ยวกับไพ่ออก
ครับผม แมน
ศิลปะอีสานเฮานี่แหละพี่น้อง
ครับ
สุดยอดแน่นอนคิดว่าฮอดแท้ละได้บวชแท้ละผมได้โกนหัวแท้ละผมว่า
<laughs>
ได้บวชแท้ละ
เอาจะได้รู้จักคำว่าคายออกอะ คราวนี้ล่ะ
แม่นครับผม
ครับ โอเคครับ บ่เห็นหน้า
เออ
เห็นแต่ เห็นแต่ ผ่าอ้อมอยู่กันยังดี
บ่แม่นดอก
คิดฮอดหลาย
บ่แม่นดอก
บ่แม่นดอกจังได๋เดี๋ยวนี้
มันบ่แม่นดอก
<laughs> โอ้ย บ่ได้เห็นหน้ากันจักเที่ยเลยครับมื้อนี้ครับนี่จังนั้นก็อีไปแล้วเนี่ย
มันบ่แม่นดอก
<laughs> เสียงจ้อยๆอยู่น่ะ
เดี๋ยวไล่พ่อนนท์ออกเลยใช่ไหม แม่นแล้ว
<laughs> ไม่มาทำงานใช่ไหม
ทำหน้าที่พ่อบ่ถูกต้อง
ฮะ
ทำหน้าที่พ่อบ่ถูกต้องปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียวเมื่อคืนนั่น
<laughs>
ฝนกระตกค้ำลูกตก
โอ้คันว่าไปกับปันนี้กับพันได้แล้วแล้วลูกเอ้ยแต่ปันนี้ยังบ่แล้วอยู่ ยังไงก็รักลูกกำลังใจสู้ๆเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> ครับ มาฮอดจอดถึงหลังห้านแล้วครับ
แอดมินไม่ไม่
พอโจร้องเพลงแล้วก็ยี
ไปซื้อลูกชิ้นไปมันจะได้ไม่เสียเวลา
ไปเลยครับ
ว่าจะซื้อลูกชิ้นไปเลี้ยงยูทูบเบอร์ เอาหามาใส่เสื้อ
สวัสดีครับ เอาพ่อชิตาได้แล้วพ่อเอก พ่อเอกชิตะซุมเพก็มาเมื่อนี้ครับ ไปแอบเบื้องหน้าห้านจากน้อยกันครับ เมื่อคืนนี้ก็ไปตั้งแต่ ตั้งแต่องค์อิงยังบ่ขึ้นเวทีบ่ครับ เมื่อนี้ก็หากมา
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอสืบสานศิลปะวาดศาสตร์และศิลป์ในการฟ้อน ในการล่ำมอบหมายหน้าที่กับนางเอกสาวออกแบบเพชรบ้านแพง
โอ้คนหลายอยู่ครับ
นี่คือลูกศิษย์ของคุณแม่บานเย็นรากแก่น
บ้านดูทวัดบุรีนะครับมื่อนี้ครับ
เพิ่นว่าศิษย์มีคู่จีปูต้องมีวาดศาสตร์และศิลป์ ศิลปะในการไล่ล่ำ เพิ่นเอิ้นว่าล่ำหลอกสุดคำล่ำสุดแขนแอนแอนฟอน
ผู้สาว
เป็นไปตามวาดศาสตร์และศิลป์ จิตตลีลาไหลหลายท่วงท่า บอกว่าสิเป็นท่าหงเอิน ท่านกยุงลำแพ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้า
ศาสตร์และศิลป์ในการฟ้อน
สวัสดีจ้า มื่นครับบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ สวัสดีจ้า ครับ ทีมงานเขาก็ไปเป็นบางส่วนนะครับ บอสโจร้องเพลงเสร็จกะยีเดินทางต่อเลยครับสารคามเพื่อไปจัด เตรียมสถานที่เตรียมสิ่งเตรียมของครับไปเบิ่งเช็ครายละเอียดเบิ่งความเรียบร้อย ครับ เพื่อพรุ่งนี้จะได้งานออกมาดีๆนะครับ อาจจะไปอยู่ล้อส่งอุ๋งอิงให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับ ก็มีช่องพอการใช้ มีหลายๆช่องอยู่ครับเอาฝากพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้อุ๋งอิงขึ้นเวทีทุกวันนะครับ ย่าสวัสดีครับ ย่าได้ยังกินยำพูด ลุงโจมาเอากุญแจแล้วบ่
เดี๋ยวแม่ก็สิไป แม่สิไปเที่ยงคืนนี่ล่ะ
โอ้ตอนแรกว่าอีพักกันกลับไปแล้วคืนนี้ว่าอีไปเอาโซฟาซะดอก โอ้แม่ แม่อีขึ้น โซฟางามๆให้แขกผู้หลักผู้ใหญ่นั่ง อาจารย์เมกกี้สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไหนน้องตอมไม่ได้มาบ่
เพิ่นพาลูกไปฉีดวัคซีนมื้ออื่น
อ๋อ
ผมก็เลยขออนุญาตบอสโจว่ามาร้องเพลงแล้วก็สิเอาแคนมาเป่าช่วงลำเรื่องซั่นดอก พอได้อาศัยไปนำนักดนตรีเพิ่นมื้ออื่นไปบวงสรวง
อ๋อ ครับ
อยากไปแฮงก็ยังว่า พิธีเพิ่นคือสิใหญ่คักซั่นดอกว่า
โอ้ยเบิดมือเบิดคำพันในเสาเท่าบัดนี้แล้วแมนอันนี้เราร้องเพลงเราก็อีไปเลยเด้นี่
แม่นบ่ แม่นบ่โอ้ครับเลิกจักโมงนี่ครับ
อยู่นี่บ่
แม่นครับ
อยู่นี่ตีสี่ครึ่ง ตีสี่ครึ่ง เอาได้จากเดือนแล้วคนน้อย
ได้ ใกล้สิหกเดือนแล้วครับ
โอ้ข้าวเดียวเนาะ
แม่น จักหน่อยก็เว้าเป็นแล้วนี่
ยังว่า เราเป็นละอีบ่อยากออกบ้านแล้วบ่ได้อยากหยอกแต่ลูกเด้บัดนี้
ว้ายลองเบิ่งซะแล้ว
<laughs>
แต่ว่าคันร้องเพลงเป็นว่าจะมาฝากไว้นี่ล่ะ
เออ
ตัวแทนพ่อกับแม่เนาะ
เอา พอกับยังร้องม้วนเมียก็ร้องม้วนลูกที่ไปใส่เสีย
<laughs> จังว่านั่นแหละ
<laughs> ฝากพี่น้องครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับเหลืออีกสองกลุ่มครับกลุ่มวันที่ยี่สิบหกนุ่นดำดงครับนุ่นเนชนก ครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทและปิดฤดูกาลหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับรุ่นงัว แจกไข่พร้อมพี่น้องครับปิดฤดูกาลยี่สิบเก้านี้ เอาสำหรับ คลิปนี้ ฝากพี่น้องสำนีครับ